Uqduq tanq ma, Aqkaqyaq yawqha navluf dawqshawq puq ma de. สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ ก็วันนี้น้องมิวสิกพาทุกคนมาชมต้นชาแล้วก็มาเก็บชาด้วย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฝนตก ชาแตกยอดสวยมากเลยค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะคุณแม่
เห็นค่ะ
แตกยอดสวยมากเลย แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ช่วงนี้แหละ ที่จะต้องเก็บยอดสวยๆ แล้วเอามาคั่วเป็นชาอัสสัมโบราณนวดมือ ที่น้องมิวสิกแล้วก็คุณแม่คั่วนะคะ น้องมิวสิกก็จะใช้ถ่านลิ้นจี่ในการคั่วนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะคะ แล้วก็ชาเนี่ย บ้านน้องมิวสิกเนี่ยมีอายุประมาณ 50 กว่าปีแล้วนะคะ แต่ว่าคือพยายามตัดแต่งให้มันสวย ให้มันบานออกมาเพื่อที่จะได้เก็บง่ายด้วย คือถ้ามันสูงไปเนี่ยมันก็แบบ คือต้องใช้ไม้อะค่ะทุกคน ต้องใช้ไม้ในการแบบเหยียบขึ้นไปแล้วไปเก็บ คือบางทีมันก็อันตราย คือคุณพ่อคุณแม่ก็อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคุยกับคุณพ่อว่าตัดแต่งให้มันแบบว่าบานออกมาสวยๆ ดีกว่า แต่ลำต้นเนี่ยยังเป็นลำต้นที่ใหญ่อยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ น้องมิวสิกมาเก็บชา เพราะว่าชาแตกยอดออกมาสวยมากเลย น้องมิวสิกจะเก็บเป็นหนึ่งยอดสองใบนะคะ นี่จะเก็บเป็นสวยๆ เลยทุกคน นี่เป็นยอดแล้วก็สองใบ สวยมาก ถ้าเป็นชาตัวชาอัสสัมนวดมืออะค่ะ น้องมิวสิกและคุณแม่เป็นคนทำเองเลยนะคะ ชาอัสสัมโบราณนวดมืออะค่ะ มันมีสตอรี่ด้วยก่อนที่จะทำขึ้นมาเนาะแม่เนาะ ก็ไว้สักคลิปหนึ่งน้องมิวสิกจะเล่าสตอรี่ของชาอัสสัมโบราณนวดมือที่น้องมิวสิกและคุณแม่ทำเองกับมือเลยนะคะ แต่ว่าต่อครั้งต่อเดือนเนี่ย ต่อปีก็ไม่ได้เยอะ ก็คือเนี่ยค่ะ เก็บเฉพาะตอนที่มันแตกยอดสวยๆ ออกมาแล้วน้องมิวสิกกับคุณแม่ก็เก็บเท่าที่เก็บได้แล้วก็เอามาคั่ว พี่ๆ FC หลายคนก็ตอบรับมาดีมากเลยนะคะ บอกว่าหอมอร่อยมาก เพราะว่ามันมีกลิ่นความสโมก เพราะว่ามันมี คือน้องมิวสิกใช้คั่วถ่านนะคะ ไม่ได้ทำเป็นโรงงานใหญ่ที่แบบว่ามีเครื่องจักรขนาดนั้นนะคะ น้องมิวสิกก็ทำเป็นวิถีภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เป็นวิถีบ้านๆ ก็ยังคั่วกินแบบที่เหมือนคุณปู่คุณย่าสอนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีบางอย่างที่น้องมิวสิกกับคุณแม่ก็ลองเอามาปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนให้ได้รสชาติที่มันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเดี๋ยว แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆ ให้ว่า คือมันก็เกิดจากความรัก ความรักของน้องมิวสิกแล้วก็คุณแม่ ความอบอุ่น ความแบบ ความร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสตอรี่ที่น่ารักค่ะ ก็ไว้อีกคลิปหนึ่งจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง แต่ว่าตอนนี้เก็บชาก่อนนะคะ ตอนนี้ชาแตกยอดสวยมากทุกคน คือต้องรีบเก็บช่วงนี้แล้วแหละ เพราะว่าถ้าเกิดมันฝนลงอีกรอบนี่คือบานแล้วนะ ชามันจะเริ่มแก่แล้ว มันก็จะไม่ค่อยสวยละ ตอนนี้ก็ ชาอัสสัมโบราณนวดมือก็เหลือแค่3ถุงเองนะคะ เนี่ยค่ะต้องรอรอบใหม่ของรอบนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจก็ทักมาสอบถามล่วงหน้าก่อน ถ้าเกิดว่า ส่งให้พี่ๆที่สั่งจองมาก่อนแล้วยังเหลือก็ จะบอกนะคะทุกคน ก็จะไม่ทำเยอะค่ะ จะทำเท่าที่มี แล้วก็หมดแล้วก็หมดเลย ไม่มีการแบบว่าเอาอย่างอื่นมาทำนะคะ ก็คือเก็บจากที่สวนที่นี่ แล้วก็หมดแล้วก็คือหมดเลย แต่ว่าน้องมิวสิกจะเน้นที่เป็นชาอัสสัมโบราณนวดมือเป็น1ยอด2ใบนะคะ ทำไปเก็บไปก็มีความสุขนะ ว่าการเก็บชาเนี่ยนะคะ 1วันเนี่ยจะได้10กิโล ก็ไม่ขนาดนั้น <laughs> ถ้าน้องมิวสิกเนี่ยทั้งวันเนี่ยน้องมิวสิกเต็มที่ได้ประมาณ3โลอะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเราเก็บเป็น1ยอด2ใบใช่ไหมคะ เราไม่ได้เก็บเป็นเพื่ออยากได้น้ำหนัก แต่เราอยากเก็บที่เป็นชาสวยๆที่แตกยอดมาสวยๆจริงๆอะไรเงี้ย ก็ทั้งวันน้องมิวสิกก็จะเก็บได้ประมาณ3โล หรือว่าเต็มที่ก็5กิโลอะไรเงี้ยค่ะ ก็แต่ละครั้งแต่ละวันก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่าโอ้โห คือ ทั้งวันอะทุกคนยืนเก็บยืนเก็บอะ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็นิดนึงอะ แต่ว่ามันก็ happy นะ มันก็มีความสุข ในการ ได้เก็บ แล้วก็ได้ทำ คือหลักๆคือที่ทำทุกอย่างก็เพราะว่ามีความสุข ตัวเองรักตัวเองชอบ เพราะน้องมิวสิกคิดว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เรารักที่เราชอบ แล้วเราทำอะ เราจะทำได้ดีและเราจะทำได้เต็มที่ ใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
<laughs> แม่เหมือนจะหิวข้าวนะ
อืม
สวยมากเลยอะดูแม่ แตกยอดมาสวยมาก โอ้ถือว่าคือกว่าจะเก็บชา ได้กว่าจะ นวดกว่าจะนู่นนี่นั่นก็หลายขั้นตอนอยู่นะคะ ชานี่ก็ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องสีจะเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่ได้ประมาณนิดนึงละ เตรียมน้ำมาด้วย <laughs> เผื่อหิวน้ำ ก็รอติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนก็ยังอยู่ให้กำลังใจและสนับสนุนน้องมิวสิกไปเรื่อยๆนะคะ ดีใจ ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ทุกคน ให้กำลังใจแล้วก็คอย support ตลอดเลย ก็ เดี๋ยวน้องมิวสิกทำงานก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวน้องมิวสิกจะ <coughs> เก็บชาไปเรื่อยๆก่อน <coughs> คอแห้งแล้ว <laughs>